หัตถศิลป์ไทย มรดกแห่งความภาคภูมิใจ ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ ร่วมสนับสนุน หัตถศิลป์ไทยก้าวไกลสู่สากล งานหัตถกรรมจักสานทุกชนิด ถือเป็นงานที่ยากตั้งแต่การจักตอก กระทั่งถึงการสาน ยิ่งกับงานจักสานจิ๋วแล้วก็ ความยากคงมากกว่าเป็นเท่าทวีคูณ แต่สำหรับป้าปราณี นี่กลับเป็นสิ่งที่ง่ายดายและชื่นชอบที่สุดครับ
สมัยเด็กๆเราก็ชอบของจิ๋วอยู่แล้ว ทำของเล่นก็เป็นของจิ๋ว แล้วก็
ของเล่นที่ทำคือของเล่นอะไรครับ
ของเล่นสมัยก่อนสมัยเด็ก 7-8 ขวบนั้นก็เป็นพวกตะกร้อมั่งกระจาดหาบมั่งเนี่ยแต่เป็นของจิ๋วคือดูจากสานไม้ไผ่ทำเอง
ก็มาจากของสารเหมือนกัน
สานเองจากตอกเองหมดทุกอย่างรู้สึกว่ามีความสุขมากกว่างานอื่นที่ เราเคยทำมา ในชีวิตก็ชอบอันนี้มากที่สุด ความยากของงานนี่ต้องเป็นคนที่ทำของใหญ่เป็น แล้วก็ รู้จักส่วนสัตว์ของแต่ละแบบว่ามันควรจะเท่าไหร่ เราต้องเป็นคนที่ใจเย็นมีความมานะแล้วก็ต้องรักงานนี้ด้วยถึงจะทำได้ งานจักสานจิ๋วเนี่ยมันเป็นงานที่ สุดๆเรียกว่าในชีวิตนี้เราทำงานนี้ได้เราภูมิใจมาก คิดว่าจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าสายตาเราจะ ไม่สามารถทำได้นะคะเรารักของจิ๋วมากเราไม่มีวันที่จะเลิกเรียกว่าถ้าไปไหนไปอบรมที่ไหนหรือไปไหนจะต้องมีของติดตัวไปตลอดถ้าเราทำสวยเราทำดี เราภูมิใจแล้ว เราขายไปเราได้เงินเขามาเราก็ภูมิใจนะคะถ้าเกิดว่าถ้าอันไหนก็เราทำไม่ดีเราไม่สบายใจหรอก
เห็นแล้วทึ่งจริงๆครับ และนี่ก็คือวิวัฒนาการของงานหัตถกรรมจักสานไทย มิใช่จะเป็นเพียงของสะสมเท่านั้นนะครับ เพราะมันยังช่วยบอกเล่าถึงคุณค่างานจักสานไทยในอดีต จากช่างฝีมือผู้ผูกพันกับการจักสานมาทั้งชีวิต
ต่อไปข้างหน้าอาจจะไม่มีเราแล้วของนี้มันจะสืบสานไว้สำหรับ ลูกหลานไว้ดูนี่ปู่ย่าตายายเราได้สร้างสมเอาไว้คือทำจากงานฝีมือของแกจริงๆนะ มันเป็นความภูมิใจที่เราภูมิใจมากค่ะ